ประธานสภาผู้แทนราษฎรพอใจการอภิปรายตามมาตรา 152 2 วันที่ผ่านมาคาดรอบหน้าต้องมีการจัดสรรเวลาให้ลงตัวไม่ให้มีการพูดซ้ำซากนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึงการอภิปรายทั่วไปตามมาตรา 152 โดยไม่ลงมติว่าเป็นการทำงานของสภาที่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพเพราะสมาชิกเตรียมตัวมาค่อนข้างดีเวลาอภิปรายค่อนข้างจะมีเอกสารหลักฐานที่ชัดเจนสามารถใช้ประโยชน์ได้ ถือว่าเป็นการพัฒนาบทบาททางด้านนิติบัญญัติเพื่อให้เกิดความศรัทธากับพี่น้องประชาชน ส่วนที่มีการประท้วงกันในระหว่างการอภิปรายนั้นถือเป็นสีสันตามธรรมดาของการประชุมสภา
การประท้วงก็เป็นเรื่องธรรมดา นิดหน่อยเพื่อให้มีสีสันตามธรรมดาของสภานะครับ แต่ว่าถือว่าน้อยมากผมอยู่ในสภามา 40 กว่าปีคราวนี้ เป็นการอภิปรายถึงแม้จะเป็น 152 แต่ก็ ไม่มีการประท้วงที่ว่าองค์พิทักษ์อะไรนะครับก็มีบ้าง ถือว่านิดหน่อย สร้างสีสันบ้างนะฮะโดยภาพรวม ผมว่าเป็นการอภิปรายค่อนข้างที่จะดีถึงแม้ว่า ใช้เวลา2 วันนะฮะดึกไปหน่อย แต่คราวหน้าผมคิดว่าสมาชิกหรือวิปทั้งสองฝ่ายคงเข้าใจละ ถ้าให้เวลามากเกินไปบางทีการอภิปรายก็ซ้ำซากนะฮะเพราะฉะนั้นคราวหน้าเขาคงจะพิจารณาได้ว่า ฝ่ายค้านควรจะใช้เวลาสักเท่าไหร่ ฝ่ายรัฐบาลควรจะใช้เวลาที่เท่าไหร่เพื่อให้มันเหมาะสมคนฟังจะได้ไม่รู้สึกว่ามัน ซ้ำครับ